เดี๋ยว ไอ้หน่อยแล้วเสียเราสมอง
จักดี
ไอ้ว่าไอ้ดีมันซื้อของหาที่ว่าไอ้หน่อยมันจะว่า
คือบ่เห็นเขาว่าจังไดอ่ะ
หาโมงบอก
ไผว่า
ไอ้ดีมันซื้อของหาที่ของ ที่ว่าไอ้หน่อย
เออไปก็ให้เราไปซะจะแม่นเราทรมาน พ่อหนาเนี่ยเนาะเขามีกับพ่อหนาไอ้หน่อยกับพ่อหนา ไอ้เล็กไม่เล็กไม่น้อย เออ อาทุ่มเมื่อคืนนี่บ่ เมื่อคืนนี่บ่ เออ อาทุ่มเขาก็บ่ทันเอาออกดอก เขาก็จะเอาออกมื้อนี้ล่ะ
เรามีประกันนำบ่
มีอยู่บ่ บ่มีมั้ง ดีเนาะเราได้ไปต่อเบิ่งตอนนั้นเนาะ อืม โจรหลาน เฮ้
อะไรล่ะ
ย ไอ้น้อยว่าไปละ
เสียละ
เพื่อนเขาเรียนมาดี
ไว้วัด
นี่เจ็ดโมงห้าอยู่
หืม
นี่กี่โมง นี่ก็อยู่
อย่าลืมทนายแดงเด้อ
เรายังทำไม่ติดตั้งบ่ เยอะหน่อย เขากับพ่อใหญ่หิวเขาวว่าซั่น
ใส่เยอะเลย
ของมือหนึ่งใส่อีกอยู่บ่
ไม่ข้าว
ไม่มันมีข้าวเย็นอยู่นะ ไปหุงใหม่ มันพอดีเต็มหม้อนะ
ว่ายังไงบ่เคยเอา มึงรังเกียจกูเหรอวะ
ยังว่าปลั๊กตัวนี้มันบ่ดี
ปลั๊ก มันไม่แน่น อันนั้นมันสั้น เส้นนี่นะตรงตูดตรงตูดตูด
บ่
ขั้วตรงตูด
ไม่ใช่ ไม่ใช่ เพราะว่าคันเราเสียบตัวนี้มันติดไม้อยู่
ขั้วตูดมันกด ไม่ได้
เราก็ต้องหาว่าปลั๊กมาเสียบ ปลั๊กตัวนี้
แม่
ครับผม
เส้น
ไม่มีแล้วกินมีแล้ว
ไม่ใช่สั้น
นั่นน่ะนั่นเอาไปใส่อันตาสั่งกับพ่อตาสั่ง
ได้ ตัวเนี้ย มีสองเส้นเส้นสั้นมันติดเลย
โอ้เจ้าบอกไปเฮ็ดหยังก่อน ฮะ
โอวัลตินไข่ลวก สูตรยายติ๋ว สูตรตาจิต
หิวว่า
ฝันดีเด้อค่ะทุกคน ขอบคุณทุกคนทุกท่านทุกการรับชมนะคะ เวลานี้
เนี่ย เอากินได้เป็นหยัง
เออ
เอาได้ยังไง
เวลานี้แม่ลูกสี่จะขออนุญาตเพื่อนๆลงจากไลฟ์เนาะ เพราะว่าณตอนนี้ก็ประมาณ ตีห้าสามสิบแล้วค่ะ ได้เวลาอันพอสมควรที่จะลงไลฟ์วันนี้เป็นการ ตื่นมาทอดแคบหมูดับร้านช่วยหยิบนั่นนี่ขายของหยิบได้เท่าที่หยิบนะ หลักๆคุณยายก็จะเป็นคนช่างแคบหมูนะคะ เสร็จแล้วก็